อันที่สำคัญก็คือเอ่อการเขียนกติกาใหม่เพื่อลดอำนาจลงเพราะในระยะยาวมันก็จะทำให้ฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงประชาชนเนี่ยไม่มีอิสระนี่ถ้าต่อไปองค์กรอิสระสามารถชี้นำทิศทางการกำหนดนโยบายของรัฐบาลได้เนี่ยมันมันขัดกับเรื่องแบ่งแยกอำนาจหมดเลย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ เก้า นะคะ ที่เราเปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็นพบกันทุกวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของบทบาทขององค์กรอิสระกับการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐค่ะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าหลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.มีข้อเสนอแนะทั้งหมด แปด ข้อออกมากับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านทาง Digital Wallet ของรัฐบาล ซึ่งปปช.มองว่าเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็ก่อภาระหนี้ผูกพันในระยะยาว ปปช.เน้นย้ำเลยค่ะว่าปปช.มีอำนาจหน้าที่ในการให้ข้อเสนอแนะได้ก็พิจารณากันจากมาตรา สามสิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะ ฝ่ายที่เห็นต่างที่เขามองว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยปปช.ทำเกินอำนาจหน้าที่มีการแทรกแซงการทำงานของฝ่ายบริหารมากเกินไป ก็มีการหยิบยกขึ้นมาว่าให้ไปพิจารณาดูสำหรับมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ มาในเวลานี้เราจึงเกิดคำถามค่ะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปช.ต่อการตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐนั้นทำได้มากน้อยเพียงใด พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรามานั่งพูดคุยกันกับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเข็มทองต้นสกุลรุ่งเรือง อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อเสนอของคณะกรรมการปปช แปด ข้อเกี่ยวกับโครงการ Digital Wallet
เออจริงๆพอไปดูแล้วมันก็ผิดเป็นเรื่องผิดฝาผิดตัวนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ตัว Digital Wallet เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าปปช.ก็ออกมา
ค่ะ
ส่งเสียงเตือนล่วงหน้าแล้วนะแล้วก็ปปช.เนี่ยโดยหลักคือเป็นผู้
อืม
ต้องไปสอบสวนถ้าเกิดมีข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตการที่ออกมาก่อนที่มันจะมีคดีหรือมีข้อกล่าวหาเนี่ยอาจจะมองได้ว่ามันเป็นเรื่องแบบอะไร active เกินไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าในมุมมองของอาจารย์เนี่ย ความคิดเห็นของปปชออกมาในกรอบแค่ไหนถึงดูว่าเออมันเป็นในกรอบการทำงานของปปชจริงๆ
จริงๆอันเนี้ยมันมันยากมากเลยนะครับเพราะว่าตัวกฎหมายเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าปปช.มีอำนาจในการเสนอแนะนะฮะ
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆโดยหลักเนี่ยเราต้องถามกันปปช.เนี่ยควรจะมีอำนาจให้ข้อเสนอแนะรัฐบาลหรือเปล่านะ
ค่ะ
โดยหลักเนี่ยปปช.เนี่ยเป็นองค์กรตรวจสอบแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเองนะครับ
ค่ะ อืม
จริงๆต้องถามว่ามีความรู้ความเข้าใจพอที่จะเสนอแนะรัฐบาลไหมอันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามน่าสนใจเพราะว่าตัวรัฐบาลเนี่ยคือคนที่คุมกระทรวงทบวงกรมรู้
ค่ะ
รู้ความจำเป็นรู้เหตุผลรู้ทรัพยากรต่างๆเพราะฉะนั้นการจะจัดทำนโยบายต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีข้อมูลเยอะที่สุดต้องเพราะว่าเป็นคนที่คุมระบบราชการทั้งหมดถูกไหม
ค่ะ
ทีนี้การที่ปปช.ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานอื่นที่อยู่นอกรัฐบาลเนี่ยมาให้ข้อเสนอแนะหรือแสดงความกังวลเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะขัดกับเรื่องหลักการแบ่งแยกอำนาจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ปปชเขาก็อ้างกฎหมายนะว่าเขามีอำนาจของเขาถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนี่จะเป็นมาตราสามสิบสอง
ครับผม สามสิบสองครับ
อ่า
ทีนี้สามสิบสองเนี่ยพอเราไปดูปรากฏอ้าวกฎหมายมันเขียนไว้จริงซึ่งจริงๆตรงนี้อย่างที่บอก ตามหลักไม่ควรแต่เมื่อกฎหมายเขียนเอาไว้แล้วว่าปปช.สามารถให้ความเห็นได้เราก็ต้องเข้าไปดูที่ความเห็นปปช.ถูกไหมว่าเออตัวดูตัวกฎหมายว่าให้ความเห็นอะไรได้บ้างนะครับเราก็จะพบว่าเป็นเรื่องของการเสนอแนะปรับปรุง
อ่า
กฎระเบียบ มาตรฐานมาตรฐานการดำเนินโครงการอะไรต่างๆแต่ว่าดู ดูทั้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็ต้อง ถามว่าปปช.เสนอแนะอะไรได้
ค่ะ
จะพบว่าที่เสนอแนะได้คือมาตรการป้องกันปรับปรุงเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริต
อ่า ค่ะ
ซึ่งถ้าไปดูภาษาเนี่ยปปช.สามารถแนะนำได้ในระดับกฎ กฎซึ่ง โดยธรรมชาติของกฎเนี่ยกฎมันมีลักษณะเป็นนามธรรม
ค่ะ
แปลว่าไม่เจาะจง สถานการณ์ไม่เจาะจงกรณีนะอย่างเช่นสมมุติมีกฎเรื่องการเบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการอย่างเงี้ยปปช.อาจจะเข้าไปดูแล้วบอกมันมีช่องโหว่ ได้แต่สิ่งที่ปปช.ทำในกรณีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับการให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎระเบียบอันนี้คือการไปคอมเมนต์ ตัวโครงการเฉพาะเจาะจงโครงการใดโครงการหนึ่งนะ
ค่ะ
คือคือกฎเนี่ยมันไม่เจาะจงนะมันเป็น พูดลอยๆว่าว่ามีกฎนี้อยู่ใช้กับทุกกรณีแต่ว่าอันที่ปปช.ทำอยู่ตอนนี้คือดูกรณีเฉพาะเจาะจงแล้วก็ให้ความเห็นทั้งทั้งที่ตัวเองอันนี้ต้องบอกนะตัวเองมีสิทธิ์ จะเป็นผู้ต้องเข้าไปสอบสวน
อืม
แล้วก็สั่งฟ้อง ถ้าเกิดมันมีกรณีทุจริตการที่ผู้ที่ต้องมีหน้าที่สอบสวนเนี่ย มาออกความเห็นก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะชวนตั้งคำถามเหมือนกันว่าเออ ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องไต่สวนจริงๆเนี่ยปปช.เนี่ย จะเป็นกลางหรือเปล่าจะ หรือว่าจะมีอคติคือตัดสินไปล่วงหน้าแล้วนะเพราะว่าเคยเตือนไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็จะทำให้ ความชอบธรรมของปปช.ถ้าเกิดจะต้องเข้ามาไต่สวนคดีทุจริตถ้ามีนะของ Digital Wallet เนี่ย มันจะเป็นปัญหาในอนาคต
นั่นก็หมายความว่าอาจารย์มีความคิดเห็น เอ่อ เห็นด้วยมากกว่ากับฝ่ายที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของปปช.เพราะมองว่าเอ้ยมันน่าจะไปเข้ากับมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเปล่า
จริงๆมันไม่มีอะไรขัดกันเนาะพูดอย่างนี้คือตัวมาตราสามสิบสองเนี่ยมันก็ยังอยู่ในมันมันก็ยังอยู่ในกรอบที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจปปช.ไว้นะ
อ่า
ก็คือก็สามารถเสนอแนะได้ในเรื่องของปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อปิดช่องว่างแต่ว่าถ้าเกิดจะมาคอมเมนต์ในเชิงนโยบายในแต่ละนโยบายนโยบายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในระยะยาวมันก็คือทำให้ปปช.เนี่ยกลายเป็นรัฐบาลขี่รัฐบาลไปอีกทีหนึ่งถูกไหม
<chuckles> ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าปปช.ทำเกินอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมี
ใช่ครับ
แล้วนอกเหนือจากปปช.ค่ะ เอ่อ ถ้าดูตามรัฐธรรมนูญ ให้อำนาจองค์กรไหนอีกบ้างไหมคะในการตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาล
จริงๆรัฐบาลเนี่ยพอใช้อำนาจเนี่ยมี องค์กรเยอะแยะภายเอาเอาเอาภายนอกนะฮะ
อ๋อ
อย่างเช่นตอนตอนประกาศ Digital Wallet ตอนหาเสียงเนี่ยก็จะพบว่ากกต.เป็นหน่วยงานที่เข้ามาตรวจถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยตอนนั้นก็ต้องยื่นแผนการไปให้ดูว่าคิดว่า หนึ่งหมื่น บาทนี้จะเอามาจากไหนซึ่งตรงนั้นก็จบแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีกระบวนการตรวจสอบนโยบายตั้งแต่ก่อนก่อนเข้ามาเป็นรัฐบาลนะฮะ
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยเพราะดูนโยบายอืม
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยนะครับ แล้วก็จะมีปปช.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก
ค่ะ
อย่างนี้อีกอันหนึ่งถ้าเกิดจะมีก็อย่างเช่นผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อันนี้แล้วแต่เรื่องเลยคือตัวสำนักงานตรวจเงินเนี่ยก็จะเป็นต้องต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเงินเป็นเป็นเรื่องวินัยการเงินเป็นเรื่องระเบียบการเงินต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างเงี้ยก็คือกว้างขวาง
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องทุจริตคือมันจะซ้อนกันด้วยทุจริตก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องของความเหมาะสมอะไรต่างๆจริงๆก็ ผู้ตรวจการก็ดูได้ผู้ตรวจการเนี่ยก็จะมีอำนาจในการถ้าถ้าเกิดมีเรื่องเสนอขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งอำนาจในการสั่งฟ้องศาลที่เกี่ยวข้องหรือว่า ให้ข้อเสนอแนะกลับไปกับทางรัฐบาลก็ได้แล้วถ้าเกิดสมมติจบขั้นนี้ไปแล้วมันก็ไปสู่ศาล
ค่ะ
การไปสู่ศาลเนี่ยก็ อันนี้แล้วแต่เรื่องนะแต่อาจจะเป็น ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะแล้วขั้นตอนณเวลานี้ควรจะอยู่กับหน่วยงานไหนองค์กรอิสระหน่วยงานใดที่ที่ที่น่าจะลุกขึ้นมา
จริงๆอย่างที่บอกองค์กรอิสระเป็นหน่วยงานภายนอกนะ
อ๋อ
ตอนนี้ภายในเองนโยบายยังทำไม่เสร็จ ยังไม่มี
ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ออกนะครับยังไม่ชัดเจนยังไม่ Product สุดท้ายมันยังไม่ออกมาต้องพูดอย่างนี้พอ Product สุดท้ายยังไม่ออกมาเนี่ยรัฐบาลมีสิทธิ์เปลี่ยนรายละเอียดต่างๆได้หมดถูกไหมครับจนกว่ามันจะ
ค่ะ
finalize finalize คืออะไรออกเป็นพระราชบัญญัติออกมาแจกเงินอย่างเงี้ยโอเคตรงนั้นอ่ะ อาจจะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาดูความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของพรบ
ค่ะ
หรือว่าเมื่อมีการแจกเงินไปแล้วมีการรั่วไหลไปฟ้องปปชอันนี้ก็ทำได้แต่ว่าตอนเนี้ยจนกว่าจะถึงขั้นสุดท้ายที่ออกมาเป็นกฎหมายเนี่ย
ค่ะ อืม
มันยังอยู่ข้างใน
อ่า
ถ้าเกิดจะมีการคอมเมนต์จะมีการทักท้วงอะไรกันมันก็จะต้องเป็นเรื่องของหน่วยงานข้างในเป็นกฤษฎีกาเป็นเป็นกระทรวงการคลัง
เหมือนกฤษฎีกาก็ยังคงถูกตั้งคำถามเรื่องความชัดเจนในการ
ครับผม ซึ่งกฤษฎีกาก็ไม่ชัด
ตีความและให้ข้อเสนอแนะอะ เออ
ก็ไม่ชัดนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นแต่เป็นแต่ผมว่าคือคือโดยหลักก็คือตอนนี้ก็เป็นหน่วยงานภายใน ที่จะต้องคอมเมนต์กันเองภายใต้ภายใต้ร่มของคอรอมอนะจนกว่ามันจะเสร็จตรงนี้เนี่ยจริงๆหน่วยงานภายนอกก็
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีอะไรให้ให้เข้าไป
คือยังไม่ถึงเวลาของหน่วยงานภายนอก่อ่ะเพราะฉะนั้นทวนกันอีกรอบหนึ่งหน่วยงานภายในหนึ่งสองสามสี่ตามขั้นตอน
ใช ใช่
ควรจะเป็นจากหน่วยงานไหนบ้าง
ครับผม จริงๆก็กฤษฎีกานี่เป็นอันดับแรกที่จะต้องจะต้องเช็คนะแล้วก็อันที่เหลือก็เป็นกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยที่ที่จะต้องคอยดูเรื่องเรื่องบัตเจ็ตต่างๆนะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยังมีสามสี่ไหมอาจารย์
ครับผม จริงๆหลักๆเอาแค่สองนี่ก็นี่ก็เยอะแล้วใช่ครับ
อ๋อแค่สองก็เหนื่อยแล้ว ค่ะแล้วเอาเข้าจริงๆข้อเสนอแนะจากองค์กรอิสระต่างๆรัฐบาลจำเป็นต้องฟังไหมหรือไม่ฟังก็ได้
จริงๆถ้าเอาแบบโดย โดยกฎหมายจริงๆเนี่ยมันมันไม่ฟังก็ได้นะครับ ยกเว้นเป็นข้อเสนอแนะหรืออะไรให้ปรับปรุงกฎระเบียบตามมาตราสามสิบสองนะแต่สมมติเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับแต่ละโปรเจกต์โปรเจกต์นี้มันสิ้นเปลืองโปรเจกต์นี้มันอาจจะรั่วไหลอะไรเงี้ยจริงๆถามว่าไม่ฟังได้ไหมถ้าตามกฎหมายไม่ได้บอกอะไรก็แปลว่าจริงๆรัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะไม่ฟังนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาก็คือเพียงแต่ว่าเวลามันมีคดีเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
องค์กรอิสระเป็นผู้พิจารณา นะครับว่าอันนี้ทำผิดไม่ทำผิดมันก็ต้องยึดตามเกณฑ์หรือดุลพินิจที่ องค์กรอิสระมีนะครับ การที่รัฐบาลไม่ฟัง คำเตือนตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของรูปคดีในเรื่องของมาตรฐานการพิสูจน์ว่า
ค่ะ
สรุปว่าจะฟันว่าผิดไม่ผิดเนี่ยก็ตอนนั้นเตือนไปแล้วไม่ฟัง
อืม
การกระทำมันก็ส่อเจตนาว่าอาจจะจงใจ ไม่ฟังเพื่อที่จะ ทุจริตทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บรูปคดีมันก็จะเป็นผลร้ายกับ ทางรัฐบาล
อันนี้เป็นเพียงแค่ช่วงแรกที่ได้พูดคุยกันกับท่านอาจารย์นะคะ แต่ว่าแน่นอนยังคงมีคำถามเกิดขึ้นกรณีของข้อเสนอแนะจากปปชทั้งหมด แปด ข้อในโครงการ Digital Wallet จะส่งผลต่อการใช้อำนาจหรือการทำงานขององค์กรอิสระ แล้วไปกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลมากน้อยขนาดไหน เราควรที่จะวางบทบาทของการทำหน้าที่องค์กรอิสระไว้อย่างไรบ้าง พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ
รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปี เก้า ย้ายเวลาออกอากาศไปอยู่วันอาทิตย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อย่าลืมร่วมปลดล็อกทุกปมปัญหาไปด้วยกัน
ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ เก้า ค่ะ เพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าที่ระลึกจากรายการและทางสถาบันพระปกเกล้า เพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าข้อเสนอแนะของคณะกรรมการปปช เกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นั้นมีทั้งหมดกี่ข้อ ระหว่างข้อ หนึ่ง แปด ข้อ หรือข้อ สอง สิบ ข้อทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะ เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เข็มทอง ต้นสกุลรุ่งเรือง พร้อมกับคำถามที่อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วย unlock ให้เราหน่อยนะคะ ตอนนี้ถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูภาพในอดีตอะค่ะ มีองค์กรอิสระไหนบ้างที่สามารถเข้ามาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างได้ผลแท้จริง
จริงๆเอ่อ ทุกองค์กรอิสระนะครับ ทำจริงๆมีผลงานต้องต้องบอกว่ามีผลงานในการตรวจสอบรัฐบาลในแต่ละด้านเนี่ยถ้าถ้าไปดูตัวผลงานรายงานประจำปีจริงๆมีเยอะนะครับปปชเองก็ก็มีกรณีอะไรนะการตรวจสอบทางข้าราชการระดับสูง
ค่ะ ค่ะ
การตรวจสอบนักการเมืองที่ที่ได้ผลนะ
ค่ะ ค่ะ
มาจำนวนไม่น้อย
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นกกตเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติปัญปัญหาเนี่ยคือสมมุติ
อืม
มีกรณีถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นร้อยสองร้อยกรณีเนี่ยจริงๆอาจจะทำได้ดีหมดเลยแต่พอมาเป็นคดีที่มันเป็นการเมืองมากๆอย่างเช่น
อืม
Digital Wallet อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าองค์กรอิสระ ก็อาจจะดูในในสายตาพอมีคนจับจ้องเยอะก็มาดูเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเออองค์กรอิสระเนี่ย เป๋ๆไปตามอคติการเมืองเหมือนกันพูดพูดง่ายๆคือจริงๆว่ามีคดีเยอะเยอะแยะเลยนะที่ตรวจสอบทุจริตดีนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคดีจำนวนน้อยแต่ว่าเป็นคดีที่อยู่ใน อยู่ในความสนใจประชาชน
ค่ะ
คดีอย่างเงี้ยมักจะไม่รอดอันนี้ก็จะเห็นหมดนะศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นปีหนึ่งปีหนึ่งจริงตัดสินคดีตามตามบรรทัดฐานกฎหมายเนี่ยเยอะนะครับแต่พอเป็นคดีที่เรียกว่าเป็นคดีการเมืองระดับสำคัญเนี่ย
ค่ะ
ตัดสินที่ไรก็ก็ก็ถูกวิจารณ์ทุกทีใช่ฮะครับผม
เป็นการคาดการณ์ได้ ค่ะผลออกมาเนี่ยคาดการณ์ได้ส่วนใหญ่เนาะอันนี้ไม่ได้ล่วงละเมิดอำนาจศาลแต่อย่างใดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าคาดการณ์ได้จริงๆ
เอออันนั้นเป็นเรื่องของการตรวจสอบอาจารย์แล้วกรณีของการที่องค์กรอิสระเสนอแนะการทำงานรัฐบาล
ครับผม
มีอะไรที่เห็นมักเห็นผลไหมในอดีตที่ผ่านมา
จริงๆเอ่ออันที่มีตัวอย่างนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเปล่าก็คือจริงๆในสมัยจำนำข้าวเนี่ยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยมีหนังสือผมจำได้สองฉบับนะที่ทักท้วงในเรื่องเอ่อการดำเนินนโยบาย
ค่ะ
จำนำข้าวนะแล้วเราก็เห็นว่าตอนหลังก็คือก็ก็กลายมาเป็นคดีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเคยมีกรณีที่ปปชทำอย่างนี้ไหม
อืม ค่ะ
มีนะแล้วก็ไปจบที่ จบที่ศาลทุจริต
แต่อันนั้นน่ะข้อเสนอแนะ ไม่เห็นผลไง
ไม่เห็นผลใช่ครับ
เพราะว่าโครงการก็ยังคงเดินหน้าต่อไปแต่กรณีที่ข้อเสนอแนะเห็นผล
เดินหน้าต่อ
หยุดโครงการหรือกลับมาพิจารณามาคิดใหม่อ่ะมีไหมอาจารย์
ผมเท่าที่ค้นดูตอนนี้นะยังยังไม่มีนะฮะที่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบเคียงกันกับกรณีของต่างประเทศล่ะคะอาจารย์พอจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ไหม
โอ้จริงจริงจริงต้องบอกว่าองค์กรอิสระเนี่ยแต่ละประเทศหมายถึงองค์กรปราบปรามทุจริตดีกว่าในแต่ละประเทศเนี่ย วางตำแหน่งแห่งที่ในระบบการเมืองไม่เหมือนกันนะครับ บางที่องค์กรปราบปรามทุจริตเนี่ยอยู่ในอยู่ในแท่งบริหารเลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะดู
ค่ะ อ๋อเขาสายตรงสายเดียวกันเลย
อ่าใช่ครับแต่ว่าบางประเทศก็ก็เอาออกมาไว้ข้างนอกทีนี้อันที่อาจจะน่าสนใจอาจจะเป็นอย่างไต้หวันเนี่ยมี มีอำนาจที่สี่ที่ห้าคือมีประชาธิปไตยสามอำนาจใช่ไหมฮะก็นิติบัญญัติบริหารตุลาการมีอำนาจที่สี่ก็คืออำนาจตรวจสอบแต่ว่าอำนาจตรวจสอบ
ค่ะ อ่า แต่มันก็แยกแยกแยกแท่งเนาะ
แยกแท่งครับ
ไม่เหมือนของเราอะ
ของของของเราเนี่ยมันแยกเป็นหลายๆองค์กรถูกไหมครับมีกกตปปชอะไรกสมแต่ว่าของไต้หวันเนี่ยมีสภาเดียว
อ๋อ
เขาเรียกเป็นสภาตรวจสอบ
ค่ะ
แยกมาเป็นองค์กรเดียวเลยแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าตัวองค์กรเนี่ยมีอำนาจแค่ เสนอแนะคือหมายถึงว่าไปตรวจสอบการกระทำความผิดเสร็จแล้วก็
อืม
เสนอแนะว่ามาตรการที่ควร ที่ควรจะปฏิบัติต่อไปเนี่ยให้กับผู้บังคับบัญชา ส่วนผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะทำหรือไม่ทำ อย่างเช่นเสนอแนะให้ไล่ออกเสนอแนะให้ดำเนินการทางวินัยเสนอแนะให้ดำเนินการทางกฎหมายแต่เป็นการเสนอแนะส่วนฝ่ายการเมืองเนี่ยจะทำหรือไม่ทำเป็นเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง แปลว่าอำนาจขององค์กรพวกนี้มีนิดเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการเมืองทำไม่ทำเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายการเมืองเอง
อืม
ที่ที่ต่อไปถ้าเป็นคดีความหรือว่าถูกถูกฝ่ายค้านซักฟอกอะไรขึ้นมาต้องอธิบายตัวเอง
ค่ะแต่อย่างที่เรียนสอบถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ค่ะว่ากรณีของ Digital Wallet กับข้อเสนอของปปช ทั้งหมด แปด ข้อที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานในการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐยังไงได้บ้างไหมคะ
ผมผมเกรงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคือ อนุญาตให้ องค์กรอิสระเนี่ยมาทำหน้าที่ตรวจสอบก่อนที่รัฐบาลจะทำนโยบาย
ค่ะ
ซึ่ง มันก็
ซึ่งไม่ดีเหรออาจารย์
ซึ่งไม่ดี <laughs> เพราะอย่างที่บอกก็คือจะดีจะชั่วรัฐบาลก็มาจากการเลือกตั้งนะเพราะฉะนั้นการการทำตามสัญญากับประชาชน
ค่ะ
การจัดวันนโยบายเนี่ยควรจะทำในรูปแบบหน้าตาแบบไหนเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่อยู่ที่ ตัวรัฐบาลเองหมดนี่ถ้าต่อไปองค์กรอิสระสามารถชี้นำทิศทางการกำหนดนโยบายของรัฐบาลได้เนี่ยมันมันขัดกับเรื่องแบ่งแยกอำนาจหมดเลยนะต่อไปปปชส่งเสียงปุ๊บรัฐบาลต้องเปลี่ยนทีนี้คำถามคือปปชมีความรู้แค่ไหนมีความชำนาญแค่ไหนในการบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
มีความชอบธรรมทางการเมืองแค่ไหนที่จะมาสั่งฝ่ายการเมืองได้นะเพราะในระยะยาวมันก็จะทำให้ ฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงประชาชนเนี่ยไม่ ไม่มีอิสระนะครับ
ค่ะอาจารย์จะบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นทำให้การหลักการในการแบ่งแยกอำนาจในการบริหารเสียสมดุลเหรอคะ
ใช่ครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคืออย่างที่บอกคือไอ้การแบ่งแยกอำนาจเนี่ยมันอยู่ได้ก็ต่อเมื่อทุกคนสงวน สงวนอะไรสงวนบทบาทตัวเองไปตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เท่านั้นถ้าเกิดใครเริ่มใครเริ่มขยายออกไปนะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้การขยายออกไปเนี่ยมันทำสมดุลเสียแล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่จะตามมาจะมีอะไรบ้างเออ
คิดไม่ออกนะ
ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
คิดไม่ออกนะคือตอนนี้ข้อวิจารณ์การเมืองไทยก็คือการคือมันจะมีคำหนึ่งนะครับเราจะบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยมามี supra constitutional body ก็คือเป็นองค์กร เหนือรัฐธรรมนูญหรือองค์กรเหนือการเมือง
ค่ะ
เหนือการเมืองนี่ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่เป็นการเมืองนะครับแต่หมายถึงว่าอยู่เหนือการเมืองพรรคการเมืองแบบการเลือกตั้งระบบฝักฝ่ายอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอยู่เหนือในลักษณะของการครอบแล้วก็คอยชี้นำอันนี้เป็นข้อวิจารณ์ตลอดเอ่อยี่สิบปีให้หลังว่า การเมืองไทยเนี่ยมีการเลือกตั้งแต่ว่าเสียงประชาชนเนี่ยมันถูก ควบคุม ถูก ชี้นำโดยองค์กรเหนือการเมืองพวกนี้ก็คือองค์กร อิสระต่างๆ
ด้วยความเคารพค่ะอาจารย์ พูดกันในหลักของความเป็นจริงหลายคนก็บอกว่ามันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะ ทลายออกยังไงดีองค์กรที่อยู่เหนือการเมืองเนี่ย
อันนี้มันก็มีสองส่วนนะครับส่วนส่วนแรกเนี่ยอันที่สำคัญก็คือเอ่อการเขียนกติกาใหม่ เพื่อลดอำนาจลงอย่างเช่นการกำหนดอำนาจขององค์กรปปชให้ชัดเจนว่าองค์กรปปชมีอำนาจในการ สอบสวนกรณีทุจริตประพฤติมิชอบหรือร่ำรวยผิดปกติการยื่นบัญชีทรัพย์สินอันนี้เป็นหน้าที่หลัก ส่วนหน้าที่รองที่รัฐธรรมนูญช่วงหลังๆใส่มาเช่น มีอำนาจให้คำแนะนำ
อืม
อันนี้ต้องเอาออก อันนี้เพื่อเพื่อทำให้อะไรครับเพื่อทำให้ชัดเจนไปเลยว่าหน้าที่มีแค่นี้แหละ
ค่ะ อืม
เราจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าไอ้ตรงให้คำแนะนำเนี่ยแนะนำแค่กฎระเบียบหรือแนะนำนโยบายแต่ละอันแล้วเราตัดไปเลย อันนี้การการแก้กติกามันก็ช่วยอีกอันหนึ่งซึ่งยากกว่าก็คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์เชิงอำนาจในความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
แต่อันเนี้ย มันแปลว่าอะไรแปลว่า ฝ่ายการเมือง ต้องมี กำลัง พลังทางการเมืองที่เข้มแข็งพอเป็นปึกแผ่นมากพอที่จะยืนยันว่าอันนี้เป็น เป็นนโยบายอันนี้เป็นบทบาทของรัฐบาลที่ จะต้องทำให้เสร็จตามสัญญากับประชาชนแล้วก็แล้วก็ ไม่โอนอ่อนต่อ คำแนะนำถ้าเกิดมันไม่อยู่ในอำนาจนะขององค์กรอิสระต่างๆอันนี้จะยากกว่าเพราะว่ามันก็ อะไรฮะเราก็ไม่ได้อยากได้รัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงใครเลยอันนั้นก็เป็นปัญหาแบบนึงแต่ถ้ารัฐบาลที่อยู่ใต้เสียงขององค์กรอิสระทั้งหมดก็ทำอะไรไม่เสร็จก็
ใช่
ก็ก็เป็นผลร้ายกับประชาธิปไตยเหมือนกันตรงนี้ยากกว่าเพราะว่าจะหาสมดุลยังไงรัฐบาลที่ฟังพอประมาณแต่ว่าแต่ว่าก็ยังทำงานให้เสร็จตามยืนยันตามหน้าที่ของตัวเองอันนี้อันนี้ยากครับ
ยากแล้วทำยังไงถึงจะทำได้
เอาส่วนหนึ่งนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดด้วยระบบเลือกตั้งด้วยแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาล มีเสียงข้างมากเด็ดขาดจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันก็มีอานัตบางอย่างที่สามารถไปถ่วงหรือไป ไปยันกับองค์กรอิสระได้เหมือนกัน ในพื้นที่การเมืองเนี่ยฝ่ายการเมืองต้องเข้มแข็ง แต่ว่าฝ่ายตรวจสอบ เมื่อเมื่อทำไปแล้วเนี่ยฝ่ายตรวจสอบยังต้องเป็นอิสระและเข้มแข็งพอจะเข้าไปตรวจสอบฝ่ายการเมืองนะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆตอนนี้ฝ่ายตรวจสอบเราเข้มแข็ง
อืม
ไปหน่อยด้วยเข้มแข็งไปหน่อยด้วย
เข้มแข็งไปหน่อยแต่ขอให้ทำหน้าที่โดยสุจริตแล้วกัน
ใช่ครับ
ไม่มีธง
ใช่ครับ
ตั้งมาให้ทุกอย่างเป็นไปตามเนื้อผ้านะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลโดยสรุปเนาะคือณเวลานี้เนี่ยมุมมองของอาจารย์อยากจะให้มีการแก้
ยินดีครับ
กติกาบางอย่างรวมถึงกฎบางอย่างระเบียบบางอย่างด้วยแต่ว่าที่ชัดๆแน่ๆเลยอำนาจของปปช.ควรจะมีเพียงแค่สอบสวนแต่ไม่ควรจะให้ข้อเสนอแนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาลักษณะเดียวกันนี้กับโครงการ Digital Wallet ไปในโครงการอื่นๆต่อไปสุดท้ายแล้วรอดูนะคะว่าโครงการนี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรแล้วในขณะเดียวกันบทบาทหน้าที่ของปปช.รวมถึงองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐอื่นๆจะมีการปรับบทบาทหรือไม่คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เก้าของเราได้เป็นประจำตามวันและเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะมีประเด็นไหนสงสัยข้องใจอยากจะได้คำตอบส่งมาบอกเราค่ะผ่านทางช่องทาง Inbox Page Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่เก้าสิบท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไปนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เข็มทองต้นสกุลรุ่งเรืองดิฉันณัชชาวีวานิสุรางและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ